สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้ครูก็มาทักทายเย็นเลยนะคะเพราะว่าเริ่มฟื้นตัวจากงานกฐินแล้วนั่นเองนะคะเดี๋ยวก็อาจจะทยอยลงคลิปแต่เดี๋ยวครูก็มีไป กฐินที่หนองคายอีกสัก 2-3 วันนะคะทีนี้เรา มาดูหน้าไพ่ตรงนี้ก่อน คือหน้าไพ่ตรงนี้เนี่ย เป็นหน้าไพ่ของคนที่เขามีคำถามในเรื่องของความรักนั่นแหละ จะให้เห็นเลยนะคะว่ามี2ไม้7ดาบแล้วก็ Emperor แล้วก็ไพ่9เหรียญ คำถามก็คือว่าเจ้าชะตาคนนี้เขา อายุเยอะแล้วล่ะก็อายุประมาณ45แล้วแต่ทีนี้ในเรื่องของ จิตคนเราเนี่ยมันไม่มีอายุนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าอะไร ก็คือว่าง่ายๆก็คือว่าถึงเราจะอายุเท่าไหร่เนี่ยเราก็ไม่ได้คิดว่าเราแก่ตามสังขารของเรานะ เหมือนอย่างครูอย่างเงี้ยเพื่อนฝูงก็ยังรุ่นราวคราวเดียวกันก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยครูก็ คือถ้าไม่ได้นับอายุครูก็ยังคิดว่าเราก็เหมือนเดิมละอะไรประมาณอย่างนี้ลูกค้าคนนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่าเขาก็ต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่าเราอายุเยอะแล้วทีนี้เรื่องที่เขาจะถามก็คือว่าเขาควรจะโสดหรือว่าควรจะ มีคู่อะไรประมาณนั้น คือถ้าเราพูดกันในความเป็นจริงแล้วเนี่ย คือบางคนเห็นตรงนี้ก็9เหรียญอะ ก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าโสดแต่ในบางคนเนี่ยเขาไม่อยากโสดพอเวลาเราดูอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าเหมาะเป็นโสดเนี่ยบางคนก็จะรู้สึกแบบ เซ็งๆเศร้าๆแล้วก็จ๋อยๆอะนะ จริงๆแล้วไพ่ใบเนี้ย มันก็ไม่เชิงว่าโสดโสดหรอกมันไม่เหมือนเดอะสตาร์นะที่แบบโสดโสดโสดแบบไม่มีใครคุยเลย ไพ่ใบนี้มันแปลว่ามีคนคุยนะแต่แน่นอนว่าเรามาดูตำแหน่ง1 2 3 4ก่อนตำแหน่งที่1สถานการณ์เจ้าชะตาจะเห็นว่าเขาก็คิดใช่ไหมคะ คิดว่าแบบตัดสินใจยังไงดีนะตำแหน่งที่2เนี่ยปัญหาก็คือว่าเขาก็คิดว่าไง7ดาบมันเป็นเรื่องซ้อนเขาก็คิดว่าถ้าเกิดเรา เลือกที่จะมีคู่เราอายุป่านนี้แล้วอ่ะอาจจะเจอคนที่แบบ มีภรรยาอยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วแล้วมาหลอกเขาก็ได้เขาก็คิดแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าแน่นอนว่าตำแหน่งที่3มันเป็นตำแหน่งลึกๆในเขาเรียกว่าเหมือนอนาคตที่เขาคิดเอานั่นแหละเขาก็คิดว่าเขาก็น่าจะมีโอกาสที่จะมีแฟนมีคู่ได้อะไรประมาณนั้นแต่ใบที่4มันได้9เหรียญมันก็เป็นตัวบอกว่าโสดใช่ไหม ในความเป็นจริงแล้วโสดแบบ9เหรียญนี่คืออะไร โสดแบบมีคนคุยละค่ะอาจจะมีเพื่อนคู่คิด อาจจะมีเพื่อนคู่คิดเหมือนอย่างที่เราเห็นว่าหลายๆคนบางทีก็มาพบรักตอนแก่อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเพื่อนคู่คิดกันไปครูก็เคยเห็นหลายๆคนบางทีเขาก็อยู่กันคนละบ้านนะแต่ก็มีการมานัดเจอกันมาเดทกันไปทานข้าวพูดคุยอะไรกันอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าไม่ได้แต่งงานอยู่เป็นในลักษณะของฉันสามีภรรยาก็เป็นในลักษณะนี้ คือดังนั้นเวลาลูกค้ามาดูอย่างเงี้ย ในหมอดูโดยส่วนใหญ่ที่ครูเจอบางทีเขาก็ไม่อยากให้ลูกค้าผิดหวังในคำตอบ แต่ว่า ในดวงของแต่ละคนน่ะมันก็ไม่เหมือนกัน คือถ้าเกิดเราไปบอกว่าแบบโอ๊ยมีแน่นอนมันก็จะทำให้ลูกค้ามีความหวังนะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่เจอเนี่ยแน่นอนว่าเขาก็จะต้อง มีการต่อว่าต่อขานหมอดูเราก็จะเฟลหมอดูก็จะเฟลอีกลูกศิษย์ครูหลายคนก็รู้สึกเฟลตรงที่ลูกค้ามาต่อว่าดังนั้นเนี่ย เราก็พูดตรงๆไปนั่นแหละค่ะว่าโอเคคุณน่ะ โสดก็จริงแต่ว่าในสถานะความเป็นอยู่น่ะไม่ได้ลำบากและอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือในความโสดของตัวคุณเองนั้นน่ะ ในหน้าไพ่มันชี้เห็นว่ามันไม่ใช่โสดสนิทมันมีเพื่อนคุยอ่ะมันมีคนที่คบหาเพียงแต่ว่าต้องค่อยๆเฟ้นเลือกไปกันแล้วกันนะคะ แน่นอนว่าถ้าเรามีคนรู้ใจตอนอายุมากมันก็ดีคือในบางครั้งพออายุมากขึ้นน่ะคือหมอดูเราก็ต้องมีวุฒิภาวะในการคุยกับลูกค้า คืออาจจะบอกลูกค้าก็ได้ว่าในเรื่องตรงที่ว่าการที่ไม่มีคู่เนี่ยแบบไม่ได้อยู่กันแบบสามีภรรยาแต่อยู่เป็นเพื่อนคู่คิดเนี่ย บางทีมันก็อิสระและมันก็มีความสุขอีกแบบนึงในกรณีลูกค้าคนนี้ เขาอยู่มาจนอายุ 45 แล้วเนี่ยแน่นอนส่วนหนึ่งเขาก็จะชินกับชีวิตโสดครูก็ถามบอกว่าชินกับชีวิตโสดไหมอ่ะเขาก็บอกว่าชินบอกก็นั่นไงคือถ้าชินแล้วเนี่ยการตรงที่ว่าเราเองอ่ะมีเพื่อนคู่คิดมีเพื่อนคุยเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตโสดเปลี่ยนไปแต่ประการใดในขณะเดียวกันน่ะมันอาจจะมีความสุขด้วยซ้ำตรงที่ว่าหนึ่งก็คือมันไม่ได้ผูกมัดกันเยอะเรายังมีเวลาเป็นของตัวเองคือถ้าเป็นสามีหรือเป็นภรรยากันแล้วในขณะที่เราชินชีวิตโสดอ่ะ บางทีอยู่ๆไปแล้วก็ไปเลิกกันก็มีครูก็เห็นหลายคู่คือดังนั้นหมอดูนะคะโดยส่วนใหญ่ครูต้องบอกเลยว่า คุณก็จะมีประสบการณ์ในเรื่องเกี่ยวกับ การเจอดวงลูกค้ามาหลายๆคนเราก็อาจจะนำดวงลูกค้าเหล่านี้มาเป็น case study ให้เขาเข้าใจได้ว่า ในเรื่องของความโสดเนี่ยมันไม่น่ากลัวครูเคยอ่านหนังสือสมัยเก่าแก่นานแล้วนะ จะมีคำพูดของอาจารย์จักรพันธ์โปษยกิจศิลปินแห่งชาตินะคะ ท่านเคยไปตอบหนังสือตอบปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับความรักเนี่ยแหละแล้วทีนี้ท่านก็ให้ข้อคิดเห็นไว้บอกว่า ความไม่ใช่ความไม่มีสามีท่านพูดว่าการมีเขาเรียกว่าการมีความทุกข์ อันเกิดจากการไม่มีคู่น้อยกว่าความทุกข์อันเกิดจากการมีผัวกาเลวราชก็คือหมายถึงว่า คนโสดเนี่ยมันจะทุกข์ใจไม่เท่ากับคนที่มีสามีแล้วสามีแย่หรอกคือดังนั้นเนี่ยนะคะคือต้องบอกเลยว่า ในเรื่องเกี่ยวกับ การมีคู่หรือไม่มีคู่เนี่ยบางทีมันก็ มันก็จะเป็นความทุกข์กันคนละแบบ แต่แน่นอนว่าขอให้รู้ว่า เวลาเรามี ความเป็นโสดอยู่เนี่ย เรายังมีโอกาสทำอะไรในชีวิตอีกเยอะ เราก็อาจจะคุยกับแบบนี้ก็ได้ ที่ครูสามารถคุยกับลูกค้าแล้วลูกค้ารู้สึกว่า happy เนี่ยเป็นเพราะว่าโดยส่วนหนึ่งแล้วลูกค้าเนี่ยเขาโสดมาจนเคยชินแล้ว แต่ถ้าลูกค้าอยู่ในวัย 20 กว่าๆใกล้ๆจะแต่งงานใกล้ๆจะมีแฟน หรือมีความรู้สึกว่าเอ้ยใกล้จะ 30 แล้วอยากจะมีแฟนไอ้ตรงเนี้ยก็อาจจะต้องคุยอีกแบบหนึ่งแต่ตรงเนี้ยเขาโสดมาจนเคยชินแล้วอะเราก็เลยสามารถคุยกับเขาได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ก็ไม่เชิงเดือดร้อนใช่ไหมแต่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะไม่มีจริงๆหรือเปล่าเขาก็บอกประมาณนั้นครูก็บอกมันก็มีแหละ ใบเนี้ย มันก็เป็นในลักษณะมีแต่ว่าก็เป็นเพื่อนคู่คิดกันไปอะไรอย่างเงี้ย แน่นอนว่ามีในลักษณะเนี้ยถามว่ามีไปแล้วเป็นยังไงถ้าสมมุติเราอ่านกระทบเนี่ยมีไปแล้วบางทีก็รำคาญนะพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็มีรำคาญเจ้าชะตาเขาก็เลยขำๆเขาก็บอกเอ้าเหรออะไรอย่างเงี้ย คือเขาบอกว่าหนูคิดว่า Emperor เป็นคู่หนูซะอีกคือครูก็ต้องบอกว่า Emperor เนี่ย มันก็เป็นไพ่คู่แหละนะแต่ว่าในแต่ละคนน่ะไม่จำเป็นว่าจะต้องได้คู่เป็นลักษณะ Emperor ครูเจอหลายคนได้คู่กันไปคนละแบบ มันแล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะคะคือเราจะไม่ยึดว่าตัวครูเองดีกว่าตัวครูเองจะไม่ยึดว่าต้องได้ Emperor เท่านั้นคุณถึงจะเจอคู่เป็นเพราะว่าครูเจอลูกค้าบางคนชีวิตเขาก็มี ชีวิตการแต่งงานที่มีความสุขดีแต่ว่าคู่เขาก็ไม่ใช่ Emperor ได้ราชาเหรียญอาจจะสุขกว่าด้วย <laughs> เปย์หนักมากอะไรประมาณนั้นปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ดีมีสุขอยู่คือดังนั้นนะคะต้องบอกว่า ประการแรกเลยวันนี้ก็มาคุยง่ายๆทักทายกันก่อน ประการแรกเลยการมีคู่ไม่จำเป็นต้องเป็น Emperor ความโสดไม่ได้ทำให้คุณทุกข์หนักเท่ากับการที่มีสามีที่ทำร้ายร่างกายแล้วก็จิตใจเรานะคะเอาละค่ะวันนี้ก็ทักทายคร่าวๆก่อนเดี๋ยวครูเข้าคลาสสอนละสวัสดีค่ะขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ